สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูแอ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในวันนี้ครูแอ๋วจะพาเด็กๆเรียนเรื่องรอหันค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะเรียนเรื่องรอหัน คุณครูมีเพลงรอหันมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ
คำที่มีรอหัน
วันนี้วันเข้าพรรษา คุณภรรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล
กรอรออ่านว่ากันไกล
ไปห้างสรรพสินค้า พันนาว่านั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล
กรอรออ่านว่ากันไกล
รอหัน คืออักษรรอเรือที่เรียงซ้อนกันสองตัว รอหันมีสองลักษณะคือ หนึ่ง คำที่ไม่มีตัวสะกดตามหลังรอหัน ให้อ่านออกเสียงเป็นอัน สอง คำที่มีตัวสะกดอยู่หลังลอหัน ให้ออกเสียงเป็นอะ ตามด้วยตัวสะกด เรามารู้จักคำรอหันกันเลยค่ะ หันษา บรรยาย บรรทุก ภรรยา กรรไกร จัดสรร พระขรรค์ บรรเลง พรรคพวก บรรยากาศ กรรมการ จรรยา บรรจุ ธรรมชาติ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้ว อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ